ไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐจะได้เงินเฟส3ไหมเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมาเยอะมากเพราะหลายคนยังไม่ได้ลงนะไปตามข่าวมาให้แล้วเดี๋ยวจะบอกให้นะครับข่าวสตางค์มีเดียวันที่4 กุมภาพันธ์ 2568 ครับข่าวนี้นะครับสตางค์ได้มาจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณเผ่าภูมินั่นเองท่านออกมาบอกว่าคนที่ไม่ได้ลงแอปทางรัฐ แล้วมีสมาร์ทโฟนพูดแบบนี้ละกันแล้วมีสมาร์ทโฟนจะโดนตัดสิทธิ์จากการได้รับเงินเฟส3ครับ สำหรับคนที่จะลงทะเบียนได้นะครับคือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้น หลายคนถามอ้าวแล้วรัฐบาลจะรู้ได้ไงอ่ะรัฐบาลบอกว่าตอนนี้นะกำลังหารือกันอยู่ว่าจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรเพื่อที่จะได้รู้ว่าคนที่มาลงทะเบียนนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนี่คือกลุ่มแรกที่จะได้เฟส3ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มคือคนที่ลงไปแล้วสำหรับลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วอย่างสตางค์เนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วเนี่ยก็รออยู่ก็อาจจะอยู่ในเฟส3ด้วยเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดรัฐบาลออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีเฟส4เฟส3จะเป็นการจ่ายเงินรอบสุดท้ายนะครับดังนั้นแล้วคนที่ลงทะเบียนไปแล้วมีลุ้น ส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและไม่มีสมาร์ทโฟนอิงจากข่าวในวันนี้คือโดนตัดสิทธิ์นะครับแต่สตางค์ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเปลี่ยนอีกไหมเพราะว่าเขาเปลี่ยน กฎค่อนข้างบ่อยพอสมควรหลังจากประชุมแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะต้องฟังเสียงประชาชนเนาะสตางค์ก็ไม่อยากให้เขาตัดสิทธิ์เลยอ่ะอยากจะให้มีการลงทะเบียนเพิ่มเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่ทันกันเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีสมาร์ทโฟนก็ตามคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมว่าต่อให้มีสมาร์ทโฟนก็อยากให้รัฐเนี่ยเปิดสิทธิ์ให้ไม่อยากให้ตัดสิทธิ์ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ส่วนการลงทะเบียนนะครับคาดว่าจะมีประมาณ มีนาเมษาประมาณนี้นะครับกุมภาพันธ์น่าจะยังไม่มีเพราะว่าน่าจะมีการประชุมและหารือหลักเกณฑ์กันก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่สตังค์ได้ข่าวจากทางรัฐบาลแต่ถ้าหากว่ามีการอัปเดตอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมอีกแล้วกันเอาเป็นว่าใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะเดี๋ยวสตังค์ไปตามข่าวให้ครับถ้าคุณไม่อยากตกข่าวนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ